ตรงนี้จะเป็นค่ายทหารนะทุกคนเออจะเป็นทะเลติดทะเลเนาะ เป็นค่ายทหาร ที่นี่ก็จะมีโรงแรมร้านอาหาร อ่าเหมือนทั่วๆไปนะทุกคนเหมือนทุกที่นะ คือหน้าร้อนก็จะแบบ โอ้แบ อืม เป็นเมืองเล็กๆนะเมืองหน้าด่าน อ่าฮะ เมืองไม่ใหญ่โตมาก ที่นี่มีแบบซากปรักหักพังเยอะมากเลยนะทุกคน ที่นี่เมือง Ereğlisi เอเลลี <laughs> เรียกยาก ที่นี่เมืองเมืองนี้นะเป็นทุกคนเป็นเมืองเล็กๆเนาะอ่าแต่ก็แต่หน้าแต่ฤดูร้อนน่ะ หน้าร้อนน่ะจะมีคนมาทะลงทะเลอะไรแบบนี้ทุกคนเนาะ อ่ามี แล้วก็มีเมืองเก่ามีซากปรักหักพังเยอะมากที่ขุดขุดเจอนะทุกคนเนาะ ขุดพบเจอ อ่าเยอะมากทุกคน ที่นี่นะ อ่า สมัยโรมันนะทุกคนเนาะสมัยโรมัน อืม สวยมาก ขออนุญาตคลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะทุกคนจ๋า อ่าทำเป็นคลิปยาวแล้วกันนี่ นี่เป็นนี่เขาของเก่านะทุกคน สมัยโบราณเนาะ นี่ ภาพมันจะสั่นไหวนิดนึงนะทุกคนอืม เมืองนี้ยังคงแบบบางที่ยังคงอนุรักษ์ไว้นะแบบดั้งเดิมอะไรแบบนี้เนาะ เออยังดั้ง ดั้งเดิมมากไหมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังเห็นมีอยู่อ่ะแบบเก่าๆอะไรแบบนี้นะทุกคน เออ หนูชอบมาเมืองนี้ ขออนุญาตยาวหน่อยนะคุณคนจ๋า อ่า ตรงนี้ก็คนเฒ่าคนแก่ก็มาจอดรอรถมงรถเมล์นะทุกคน <laughs> รอรถเมล์ เพราะมันมีมันมี ป้ายรถเมล์ตรงนี้เนาะออโตกาตรงนี้เนาะสถานี สถานีออโตกาอยู่ตรงนี้ บ้านเรือนก็ยังเป็นแบบว่า เป็นแบบเก่าๆแก่ๆก็ยังมีอยู่นะทุกคนจ๋าเออ อืมหนูชอบหนูชอบมันสวยดี สถานที่เก่าๆก็ยังมีอยู่ซากปรักหักพังก็ยังมีอยู่นะทุกคน อ่าบางบางบ้านเขาก็ไม่ทุบเนาะ บางบ้านเขายังไม่ทุบนะทุกคนจ๋าเออไม่ทุบทิ้ง เนี่ยทุกคนอันนี้ก็เป็นเมืองโบราณนะเนี่ยตรงเนี้ย เป็นเมืองโบราณนะทุกคนจ๋า เป็นโบราณยังมีซากปรักหักพังหลงเหลืออยู่เนาะอ่าให้ให้ให้คนรุ่นหลังได้ดูเนาะ อ่าตรงเนี้ย เป็นโลงศพ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เก็บ เก็บข้าวหรือเก็บน้ำไม่รู้ <laughs> สมัยแต่ก่อนนะทุกคนจ๋าเออ ยาวไปเลยคลิปนี้ นี่จ้ะ โอ้โอ้ ก็จะมีสวนสาธารณะนะทุกคนให้คนมาเดินเล่นตอนเย็นอะไรแบบเนี้ยอุ้ยมันสั่นไปหมดเลยอะ ต้องขอขอโทษขออภัยด้วยนะนั่งนั่งในรถ เออ นะคะทุกคน จ้า
Buraya park edeyim mi?
Fark etmez.
Buraya.
Sen bilirsin.
Ha?
Evet. เราก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ Ereğli รถเยอะมากเลยขนาดเลือกมาวันปกตินะ อืม
Olmadı be dur.
หาปลาได้ไหมนะ อืม ซากปรักหักพังนะทุกคนเออไปเนี่ย สวย เอกลักษณ์ของ Ereğli นะทุกคนไปที่ไหนในประเทศตุรกีก็จะเจอแบบนี้เนาะ อ่า อุ้ยสวยเนาะอ่า ที่นี่เมืองเก่าเยอะมาก อืมปลาลึก ปลาตัวใหญ่มากกินหมดไหมเนี่ย สวยจัง สวยนะ โอ้ทะเลแสนงาม ตรงนั้นจะเป็นเมืองเก่านะทุกคนเป็นหน้าด่านเป็นเมืองเก่าเป็นกำแพงเมืองเก่านะตรงนั้น อ่าทุกคนจ๋า กำแพงเมืองเก่านะ แบบแต่ก่อนเขาจะมีอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ข้าศึกโจมตีอะไรแบบนี้ใช่ไหมทหารก็จะอยู่แถบนู้นอะไรประมาณนี้นะทุกคน อ่า แถบทางนู้นก็จะเป็นที่นั่งเล่นตอนค่ำคืนเนาะคนก็จะเดินเล่นแถบนู้นก็จะเป็นร้านอาหารเป็นดนตรีนะทุกคนจ้ะ อ่าเป็นดนตรีเป็นอะไรแบบนี้เนาะเออสวยมาก อ่า เขาเขาก็จะมาเล่นทะเลกันตรงนั้นเนาะเออตรงแถบนั้นอะ แถบนู้นจะเล่นกาแฟทะเลนั้นก็จะเป็นค่ายทหาร อ่าเป็นค่ายทหารนะทุกคนเออ เป็นไรขวดบงขวดเบียร์ฮะ เออเดี๋ยวน้ำก็ขึ้นนะทุกคนตอนนี้น้ำมันยังลดอยู่ เออพอหน้าหนาวน้ำก็จะขึ้นมาถึงนี่เลยท่วมปิ่มนี้เลย นะฮะ เฮ้ยเดินเฉียดรถเขาโอ้ย อืม ดูปลาเห็นปลาไหมทุกคน มองไม่เห็นหรอกไม่เห็นเลย นี่เห็นปลาไหมทุกคน เนี่ยโอ้ยใสมาก ปลาเพียบเลยดูดิ ปลาทั้งนั้นเลยโอ้ดูดิปลาทั้งนั้นเลยทุกคน อ่า บิดากา สวยมากทุกคนสวยมากสวยมากสวยมากเนาะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นเมืองโบราณเนาะเออที่หลงเหลืออยู่ น้อยนึง แต่มีเยอะนะทุกคนเขาขุดเจออยู่ฝั่งตรงนู้นอีกก็มีนะขุดเจอ อ่าก็มีนะทุกคน สวยมากเลยแต่ตอนนี้ตอนนี้หายไปหมดแล้ว <laughs> เออหายไปหมดแล้วทุกคน
Bizans döneminden.
อ่าดูดิ ยังมีเสากระดงกระโดนมีเสาแบบนี้หลงเหลืออยู่นะทุกคนเออดูดิ เนาะประเทศตุรกีมีเยอะมากมีจนเขา เขามีสถานที่เก่าๆแบบนี้มีเยอะจนไม่รู้จะไปเก็บไว้ที่ที่ตรงไหนเนาะ เออ จนไม่รู้จะไปอนุรักษ์ไว้ยังไงแล้วอะไรแบบนี้นะทุกคนเออ ถ้าเป็นบ้านเราคงว้าวเนาะ แต่ที่นี่ก็คือมันไม่ว้าวแล้วอะเขาก็ปล่อยทิ้งร้างอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เชิงว่าปล่อยทิ้งร้างนะเขาก็เก็บแล้วเขาก็ทำความสะอาดมีคนทำความสะอาดเนาะทุกคนดูดิ เออ ถ้าหน้าหน้าหน้าร้อนน่ะ จะอากาศดีมากร่มรื่นมากเนอะทุกคน อืม นี่ ร่มรื่น อันนี้ไกด์นำเที่ยวไหมไม่ใช่นะทุกคนเพราะนี่ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ่า ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ทุกคน ไปหนูจะพามาดู ก็คือยังเป็นภาษา ภาษาอะไรก็ไม่รู้กรีกมั้ง ภาษากรีกโรมันมั้งหนูก็ไม่รู้หนูต้องไปศึกษาดูนะเพราะหนูก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนไงคือหนูจะมาดูปูเฉยหนูก็เลยพาแวะมานะทุกคนจ๋าเออ ตรงนี้นะดูสิ สมัยโบราณโบราณเนาะดูดิยังมีหลงเหลืออยู่นะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ถูก เก็บรักษาเนาะเออ ดูดิเขาขุดเจอหมดเลยนะทุกคน ขุดเจอขุดพบ หลายที่หลายถ้าเกิดอ่ะทุกคนลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนสมัยก่อนเราเป็นเจ้าหญิงเนาะเออ แล้วเราเดินมาแบบเนี้ย เออมันคงจะรู้สึกแบบว้าวอลังการมากเลยแบบนี้นะทุกคน เออ มีสองอันนะ มีสองอันนะทุกคนนี่ น่าจะเป็นโลงศพแบบทุกคนจ้ะอืม อ่ะทุกคน น่าจะเป็นโลงศพ ตรงต้นไม้ ดูดิสวยๆนะ เขาขุดเจอแต่ว่าโอ๊ยสะดุด อ่า เขาขุดเจอ โอ้ยแมวตัวนั้นสวยจังเลย อืมภาษาอาหรับก็มีนะเออทุกคนเห็นปะ อันนี้น่าจะเป็นภาษาอาหรับปะ อืมหนูก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นภาษาอาหรับ ดูสิ ทุกคนดูสิเสานี้ยังมีเขียนภาษาไว้เลยนะเอาดูสิ เห็นปะ เขียนภาษาไว้ในภาษา อ่าดูดิ เนี่ยเขาเขียนเหมือนเสาเหมือนเขายังมีเขียนตัวหนังสือเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรนะบ้านเราอ่ะ ดูดิเขาเขียนหนังสือไว้ เออเขียนหนังสือไว้เห็นปะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เขียนหนังสือไว้ อันนี้ก็สูบตะยา เฮ้ย สวยเนาะ ดูเสาปลักหักพังที่เนี่ยเยอะมากทุกคนเยอะมากๆเออเมียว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  เมียว ทุกคนวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะจ๊ะที่มาดูคลิปหนูนะจ๊ะเอาได้สาระอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะทุกคนวันหลังจะพาไปดูชนะทะเลนะทุกคนจ้าบ๊ายบาย คกตำเขา